สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย พิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับฮานอยพิเศษฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับฮานอยพิเศษนะจะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือห้าโมงเย็นนะครับถึงห้าโมงครึ่งนะก็จะเสร็จสิ้นการออกผลนะครับทุกวันทุกวันเลยช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลยเช่นเดียวกันนะครับก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามก่อนนะครับกดติดตามแล้วค่อยกดถูกใจนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วค่อยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับร่ำร่ำรวยๆนะเฮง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 นะครับแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้ในการลงทุนนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นเพื่อลดความเสี่ยงนะครับท่านใดชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทุนเราอ่ะเราต้องกำไว้ให้แน่นๆนะครับอย่าให้ไปไหนนะครับอืมให้ท่องไว้เลย เราต้องไปเอาเขามาเท่านั้นอืมเราต้องเอาเขามาเท่านั้นท่องไว้เลยให้มันเป็นแรงดึงดูดนะครับต่างคนต่างท่องเจ้ามือเขาก็ท่องเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างท่องไม่รู้ใครจะเอาใครอยู่ที่ดวงที่โชคอีกนั่นแหละประมาณนี้นะครับอ้าวมาชมกันเลยนะครับจดเอาใจเย็นๆนะจะให้เวลา หนึ่งนาทีกว่าเกือบสองนาทีนะอ่าครับครับครับ ครับจดทันไหมจดทันไหม จดทันไหมครับอ่าหวังว่าคงทันนะขอขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงนะครับเมื่อวานนี้มันออกสี่แปดกับสามนะครับอ่าใครรวยบ้างอ่าใครรวยบ้างอ่า วันนี้ก็ขอให้รวยอีกนะครับอ่าสวัสดีครับ